Girl, you really turn me on. You really turn me on.
สวัสดีนะคะนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่องกำไรนะคะกำไรตรงนี้นะคะจะเป็นกำไรลงยันต์ห้าสีนะคะที่ทุกคนได้รับฟรีนะคะ วิธีการบูชาเลยนะคะ แกะออกจากกล่องเสร็จปุ๊บนะคะ หลายๆคนขานะคะ อาจจะสงสัยนะคะ ให้ทุกคนยึดตามบัตรหรือยึดตามใบที่เราให้ทุกคนไปนะยึดตามนั้นเลย แต่ถ้าสงสัยอยู่ฟังวิธีการดังนี้นะคะ แกะออกจากถุงเสร็จปุ๊บนะคะกำไรตรงนี้นะคะ ผ่านการทำพิธีมาแล้วเรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องเอาไปเบิกเนตรหรือทำอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องไปทำกับกำไรตรงนี้นะคะ เราวิธีการเลย แขนซ้ายแขนขวาก็ได้นะคะตามที่เราถนัดนะคะ หลายๆคนบอกว่าแขนซ้ายแขนขวาปังเท่ากันไหมอ๋อเท่ากันเลยสองนะคะ เราบูชาไปแล้วนะคะ เอ่อสามารถใส่ไปได้ทุกงาน ไม่ว่าจะงานศพงานมงคลงานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย เพราะว่าปี่เซียะตรงนี้มาจากวัดคือเขารับพลังดีๆอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราใส่ไปงานเอ่อสีดำหรืองานมงคลนะคะ ปี่เซียะตรงนี้ก็คล้ายๆเป็นกับเครื่องประดับเสริมเราไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าใส่ไปแล้วพลังของปี่เซียะจะลดน้อยลงไหมอ๋อไม่ค่ะนะคะต่อมาข้อที่สามเลย บางคนทำงานโรงงาน บางคนทำงานออฟฟิศไม่สะดวกที่จะใส่ เราสามารถตั้งบูชาได้ข้อต่อมาอีกนะคะ ตั้งบูชานะคะ เราสามารถวางไว้ตรงไหนได้บ้าง หนึ่ง หน้ารถ สอง หิ้งพระ สาม ตู้โชว์ สี่ กระเป๋าสตางค์ ห้า ล็อกเก็ตค่ะนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าได้หมดเลย นะคะ สี่ เราบูชาไปแล้วคนอื่นใส่ต้องทำอย่างไร ล้างน้ำเปล่าค่ะ เปิดน้ำประปาสดๆล้างกำไรนะคะสำหรับกรณีที่มีคนนำกำไรของเราไปใส่นะคะอ่าต่อมาห้านะคะทุกท่านค่ะเราบูชาไปแล้วกำไรปี่เซียะตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของเงินทองแล้วก็โชคลาภเวลาเราบูชาไปแล้วเนี่ยนะคะท่องคาถาที่ที่ที่ทางเพจให้ลูกค้าไปนะคะ จะท่องเช้าเย็นหรือจะสองวันครั้งสามวันครั้งนะคะตามนั้นได้เลยนะคะทีนี้หลายๆคนถามว่าเราบูชาไปแล้วเนี่ยนะคะ พลังตรงนี้จะเป็นพลังบวกด้วย แล้วกำไรตรงนี้นะคะ หนูบอกเลยว่าไม่ต้องจุดธูป บอกกล่าวนู่นนี่นั่นไม่ต้องค่ะ เพราะกำไรตรงนี้ผ่านการทำพิธีมาแล้วเรียบร้อย ถามว่าควรงดอย่างไร งดให้คนอื่นสวมใส่ของเรา ใส่กำไรเป็นกำไรของใครของมันเนาะนะคะไม่ให้คนอื่นมาลอง จับได้ขอพรได้สัมผัสได้แต่ถ้าแบบอยู่ๆเขาจะไปสวมแขนเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่เหมาะนะคะไม่ไม่เหมาะตรงนี้มาก เพราะฉะนั้นเลยทุกท่านขานะคะทางเพจนะคะ แล้วก็ทางบริษัทยินดีมากๆนะคะ ที่ทุกท่านเองนะคะ ได้รับกำไรแจกฟรีนะคะ ของฟรีดีเสมอไปก็มีนะพี่นะนะคะ ส่วนกำไรของเราเราแจกเพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็แจกเพื่อให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มีความฝันนะคะ ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขรับกำไรฟรีไปแล้วก็ขอให้ชีวิตพลิกล็อก ให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปหมดเลยทุกอย่างนะคะให้ปัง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 นะคะปังไม่หยุดไม่หย่อนนะคะได้ถอนทุกวันเลยนะคะจบวิธีการบูชากำไรห้าสีนะคะขอบคุณทุกคนมากเอ๊ะแล้วบางคนถามว่าต้องถวายผลไม้อะไรเงี้ยไม่ต้องค่ะเขาไม่ได้อยากรับในแบบนี้คือเขาอยาก สวมแขนแล้วก็ขอพรเขาหรือเราจะตั้งบูชาก็ได้แค่นี้พอนะคะเอ่อคือหรือถ้าใครอยากจะถวายก็ข้าวสารสีชุดไหว้จำลองหรือจะเป็นในส่วนของน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถามว่าไม่ถวายเป็นไรไหมคะก็ไม่เป็นไรค่ะโอเคนะนะคะขอบคุณค่ะ